นี่มันดูไม่ค่อยจะเหมือนแป้งเลยนะครับ น่าจะเป็นบุกหรือเปล่า เป็นก้อนบุกสีขาวขนาดใหญ่ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า อุปกรณ์ที่ดูคล้ายกับไม้เกลี่ยวนแป้งเคฟนี้ มันจะนำมาสร้างเป็นงานศิลปะที่เจ๋งขนาดนี้ได้ ปอกเปลือกไม้จนหมดแบบนี้คงไม่ใช่การตอนกิ่งเป็นแน่แท้ ที่เป่าลูกโป่งฟองสบู่รูปหมีลอตโซ่ อ่านว่าลอตโซ่นะฮะ ไม่ใช่ลอตโซ่นะฮะ อันนั้นมันกางเกงในผู้ชาย แม่เจ้าภายใต้ภาชนะหินที่ถูกปกคลุมด้วยชีสนี้ มันมีมาม่าซ่อนอยู่ เห็นแล้วหิวเลยตู น่าจะเป็นการแกะสลักตัวอักษรจีนบนตัวหมากรุกจีนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นหมากรุกจีนจะทำมาจากไม้นะ แต่อันนี้ทำมาจากพลาสติก อุบะ หมุนแป้งยังกับหมุนไก่ย่างนะแป้งติดเตาดีๆ ไม่มีหลุดร่วงไปด้านล่างเลย ดูจากแค่ท่าโยนก็รู้เลยครับว่าต้องเป็นมือโปรอย่างแน่นอน ลูกไซส์โค้งอย่างสวย แถมสไตร์ด้วย ไปดูการทำธงผ้าที่ประดับประดาตัวอักษรบนผืนธงด้วยกากเพชรสีทองกันครับ แค่ดูก็รู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลเลย เป็นการนำถ่านหลายๆก้อนนะครับ มาเชื่อมติดกันเพื่อทำเป็นแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ก้อนเดียว ว้าว มีทั้งลูฟี่ นารูโตะ โดเรมอน ธานอส หลุยจิ ปิดท้ายด้วยอากุมอน ดูเหมือนจะไม่ใช่การลับคมมีดนะครับ แต่เป็นการเจียมีดเพื่อทำเป็นร่องเป็นลวดลาย พลาสติกแรปอาหารอันนี้ดีนะฮะ แนะนำให้มีติดไว้ที่บ้าน เวลานำอาหารไปแช่ตู้เย็น มันจะได้อยู่ได้นานขึ้นนะฮะ และยังช่วยกันกลิ่นอาหารออกมาด้วย ว้าวซา นี่คือหนึ่งในงาน string art ที่ตราตรึงใจผมชะมัดญาติ มองแวบแรกเหมือนเป็นรูปวาดระบายสีเลยเนาะ แบบนี้ก็มีด้วย เป็นปืนฉีดน้ำรูปกล้วยนะฮะ อย่าไปเล่นให้ลิงแถวลพบุรีเห็นเอานะ เดี๋ยวมันซียึดเอา โรงงานแห่งนี้ผลิตเคสมือถือเกือบทุกรุ่นเลยหรือเปล่าครับเนี่ย แต่เคสมือถือรุ่นของผมไม่น่ามีนะ เพราะผมใช้มาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วอะมันทนซิจริงรุ่นนี้ ไปดูเขาหั่นสไลด์ปลาแมวซ่อน เอ้ยปลาแซลมอนใส่กล่องกันครับ ถ้าใส่เต็มกล่องนี้นะ ผมว่าราคาน่าจะประมาณหลักพันอะแซลมอนน่าจะเกรด เอ เลยแหละ เขาจะใช้หวีที่หงิกๆงอๆนี้ทำอะไรไปดูกัน เขานำมันมาเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษบนผืนทรายนะฮะ เป็นคำว่า อะไรไม่รู้แต่ว่าเขียนสวย นี่คือตรายางแบบลูกกลิ้งสำหรับทำโจทย์คณิตศาสตร์ คุณครูสอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นอนุบาลถูกใจสิ่งนี้ อื้อหือหนุ่มน้อยคนนี้ปฏิกิริยาตอบสนองสุดยอดไปเลย ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการต่อยการหลบ footwork นี่มันอนาคตทีมชาติชัดๆป๊าดเม็ดข้าวโพดบนฝักโดนเครื่องพ่นสีเป่าจนสลายหายไปราวกับธานอสดิดนิ้วก็มิปาน เป็นขั้นตอนการตัดแต่งพรมเช็ดเท้านะฮะที่ปักลวดลายเสร็จแล้ว เพื่อให้ลวดลายมันดูสวยงาม และดูมีมิติยิ่งขึ้นนะครับ แม่จะโว้ย ลูกโป่งฟองสบู่พรั่งพรูออกมาเต็มท้องนภายามราตรีเลย ว่าแต่พ่อหนุ่มนี่คงจะหล่อมากแน่ๆ แม่มือนึงหยิบขวดออก มือนึงหยิบขวดใส่ จะโฟลไปไหน ประสาทสัมผัสดีมากๆเลย คงจะทำมาหลายปี มันดูคล้ายกระเป๋าตังกระเป๋าใส่เหรียญเลยฮะ อุ้ยมีไฟด้วยเหรอหึใส่น้ำได้อีก เอิ่มนี่มันเครื่องอะไรครับเนี่ยชักงง ทำความร้อนได้ด้วยเหรอ ใครบ้าบสร้างแฮ่ใครทราบบ้างครับว่าเขากำลังทำขนมอะไรคุณผู้ชมบางคนคงกำลังคิดว่ามึงเล่นง่ายเนอะมึงคิดอะไรไม่ออกมึงก็ถามคนดูเอาใช่ไหมล่ะถ้าคุณกำลังคิดอย่างนี้อยู่แล้วก็ใช่จ้า <laughs> ไปชมงานศิลปะจากการหยดสีที่ใครได้เห็นไปต้องบอกว่า ไอ้เต้าแมวอ้วงน่ารักจุงนี่แมวหรือโอนิกิริเนี่ยฮะน่าจะเป็นการกลึงโลหะเพื่อทำหัวไขควงแบบหัวแฉกนะครับดีนะไม่ใช่หัวแตกไม่งั้นเราต้องเย็บแผลแฮ่น่ารักอ่ะว่าแต่น้อนคือตัวอะไรวะหมีเหรอหรือว่าแมวว้าวมีลูกเล่นแบบนี้ด้วยดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นกรวยพลาสติกที่เอาไว้ใส่โคนไอศครีมอีกทีนะฮะคล้ายๆไอศครีมพาลิเต้นะฮะของกุริโกะน่ะ ให้ตายเถอะพี่แกกินเครื่องสูบลมเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยเป่าลูกโป่งรัวๆเลยอะของเหลวสีเขียวในขวดโหลนั่นมันคืออะไรอะอย่าบอกนะว่าเป็นน้ำหอมเหรอ ใครดูออกบ้างว่าในถ้วยนั่นคืออะไรอะมันคล้ายๆกับผักกาดดองเลยครับแต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอกมั้ง นี่ถ้าไม่ได้เห็นตอนแกะสลักนะครับผมคงคิดว่าใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ในการแกะนะเนี่ยคำว่าไร้ที่ติยังน้อยไป โอ้โหไอศครีม soft serve แก้วเบลเลอร์เลยครับขายแก้วจักบาทเนี่ยอยากรู้จังไปดูการระบายสีรูปคิตตี้บนแผ่นไม้กันครับผมสุโขยนี้สีนี่แบบเรียบเนียนเสมอกันเลยอะราวกับลงสีในโปรแกรมคอมยังไงอย่างนั้นเครื่องรีดแป้งเป็นเส้นยาวแบบเส้นเดียวเส้นแป้งไหลออกมายาวๆราวกับริบบิ้นก็มีปานเนาะ เป็นตัวหนีบหรือว่าไม้หนีบผ้านะที่ทำมาจากพลาสติกแต่มันดูแข็งแรงมากไม่ดูก้องแก๊งไก้โก่งเลยอะ อ๋อไอ้แท่งยาวๆนั่นมันก็คือสปริงนี่เองอะเป็นสปริงแบบดึงแบบยืดนะคุณผู้ชมว่าแต่สิ่งนี้มันมีไว้ใช้ทำอะไรกันนะผมละนึกไม่ออกจริงๆน่าจะเป็นการใช้มีดขูดเอาพวกมันหมูออกจากหนังหมูกระมังไปชมฝีมือของระดับปรมามาลาจารย์ด้านการสานเข่งกันครับเขาทำเหมือนง่ายมากง่ายเหมือนกับล้างหน้าแปรงฟันเลย คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเล่นของเล่นที่เป็นนกจิกนิ้วแบบนี้มาก่อนนะฮะแต่ว่าสิ่งนี้นั้นนอกจากจะทรงตัวอยู่บนนิ้วได้แล้วยังใช้เปิดฝาขวดได้อีกด้วยมันคือที่ใส่ไม้สำหรับไม้ที่เป็นผิวโค้งใช่ไหมเนื้อไม้ที่ใส่ออกมามันดูคล้ายกับปลาหมึกบดเลย นี่ไม่ใช่ที่เปิดฝาขวดที่เป็นรูปปืนเพียงเท่านั้นแต่มันสามารถยิงฝาขวดได้ด้วยปิ้ว อ่าน้องคือมังกรใช่ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมตาปริ้นยังกับตาปูอย่างนั้นน่ะดูดิ <coughs> ผลิตภัณฑ์ที่กำลังบรรจุลงกล่องนั้นน่าจะเป็นพวกเซรั่มนะฮะสังเกตจากขวดผลิตภัณฑ์ที่มันมีหลอดหยดมาให้ด้วย ครับผม แม่ดีจังนอกจากใช้เป็นอ c เซสซอรี่ในการแต่งคอสเพลย์แล้วยังนำมาใช้ในการช่วยลากกระเป๋าได้อีกด้วยน่าจะเป็นการแงะเอาท่อทองแดงที่ติดอยู่กับคอยเย็นออกนะครับเป็นชิ้นส่วนของแอร์น่ะ ว้าก่อนที่จะทำการกลึงนะฮะเขามีการชโลมด้วยน้ำหล่อเย็นก่อนด้วยแล้วจึงทำการกลึงผิวโลหะเป็นลอนคลื่นมันคือขนมปังขิงรูปกระบองเพชรสินะฮะซองใส่มือถือกันน้ำรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้มือถือจากในซองได้เลยไม่ต้องเอามือถือออกมาจากซองก่อนทัชสกรีนลื่นปลื้ดเลยเป็นไงไปดูการทำงานของเครื่องตัดแผ่นหินอ่อนหินแกรนิตกันครับเรียกได้ว่าใช้น้ำในการตัดเยอะมาก โอ้โห เฮ้ย ยางแมงกะไซนี่มันปะง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ผลิตภัณฑ์นี้เจ๋งแฮะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปให้ร้านปะให้เลยดิ ไอ้แท่นเขียวๆนี่มันคืออะไรวะ จะว่าเป็นเขียงก็ไม่น่าใช่นะผู้ชม เป็นแท่นที่ไว้วางสินค้าหมุนโชว์หรือเปล่า โอโยโย น่าจะเป็นผักบุ้งนะครับ ว่าแต่ว่าโดนผักบุ้งอย่างนี้ไม่คันแย่เหรอ เฮ้ คนละบุ้งกัน เฮ้ย โอ้โห ถ้าจะปีนฟุตบาทเก่งขนาดนี้กูยอมก็ได้ น่าจะเป็นการสลัดกระชังดักปลาเพื่อเอาหอยออกมาหรือเปล่า ไปดูการกลึงพลาสติกเพื่อทำเป็นฟันเฟืองกันครับ ยังกับชิ้นงานที่พิมพ์ออกมาจากเครื่องสามมิติแน่ อ๋อแล้วไป ไอเราก็นึกว่ายางรถมันถูกออกแบบมาให้เป็นสี่เหลี่ยมแต่แรกเสียอีก จากที่ผมได้ลองเอาภาษาจีนเมื่อกี้ไปลองแปลดูนะครับ เขาบอกว่าสิ่งนี้มันคือผงชาที่อัดมาเป็นแผ่นเป็นก้อนนะครับ แม่นบ่นอ Holy moly ราวกับมีหยดน้ำฝนนะฮะ ลอยค้างเติ่งอยู่กลางอากาศจริงๆเลยอ่ะ น่าพิศวงยิ่งนัก อย่าบอกนะว่าจะแกะสลักไม้เป็นรูปก๊อบลินอีกแล้วอ่ะ ผมว่าใช่แน่นอน งานของพ่อหนุ่มนี่ยังคงสุดยอดเหมือนเดิม น่าจะเป็นโรงงานที่รับผลิตขวดพลาสติกอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่ได้ผลิตเครื่องดื่มด้วย อันนี้ผมเดานะฮะ เดาเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยผ่อน นั้นมันดาว กล่องใส่ขวดยากันยุงแบบ ดี ไอ วาย เอง ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ควันจากยากันยุงเยอะขึ้นด้วยนะ ไปดูการเพ้นสีจานที่ดูเรียบง่ายสบายๆ แต่มันฟินอิบอาย วายป่วง ทะลวงไส้ ตรึงจิตกระชากใจ แม้ผมจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าสะพานกระจกนี่มันแข็งแรงมากไม่แตกง่ายแน่นอน แต่ผมก็ยังคงรู้สึกไม่แน่ใจรู้สึกหวั่นใจ เวลาที่ต้องเดินบนนี้อยู่ดี เคยเห็นปะล่ะแมงกะพรุนใส่แว่นกันแดดอะ <laughs> อย่างเติร์กเลยปะล่ะ อันแน่มีคาบเปลือกหอยด้วยแทนซิกาเลตหาทำนอ เครื่องทำเครื่องดื่มให้เป็นวุ้นเป็นเกล็ดน้ำแข็งคล้ายกับ Slurpee น่าสนใจนะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาเซเว่นที่มี Slurpee ขายยากมาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน What is that? เป็นเยลลี่หรือเปล่า โอ้มีการใส่ซองพลาสติกที่หนาและใสแบบนี้ คงจะไม่ใช่ขนมแล้วล่ะ อืม อันนี้โคตรดี เพราะมันเป็นประแจปากแหวนที่มีประแจถึงสิบขนาดด้วยกันในอันเดียว ไม่ต้องพกประแจหลายๆอัน ไปชมสุดยอดงานแกะสลักระดับ masterpiece ของชายหนุ่มที่มีรอยสักรูปกุหลาบบนหลังมือผู้นี้กัน แต่ชิ้นนี้มีการลงสีด้วย epic ไปอีก มันคือดอกสว่านสำหรับเจาะรูใส่สกรูโดยเฉพาะเลย เพราะเมื่อขันสกรูใส่เข้าไปแล้ว แป้นสกรูจะฝังลงไปเรียบเสมอกับไม้เลย เอิ่ม แป้งที่ถูกตัดออกมาจากเครื่องนั้น มันคล้ายเศษแท่งช็อกเลย น่าจะเป็นขนมแพนเค้กนะครับ แต่เป็นแพนเค้กสไตล์จีน โคตรน่ากินเลยอ่ะ ยิ่งถ้ากินคู่กับไอศครีมนะ คงจะฟินเป็นบ้า เป็นแป้งแล้วก็อัดแน่นไปด้วยผักแบบนี้ น่าจะเป็นขนมกุยช่ายนะครับ เพราะเดิมทีกุยช่ายก็เป็นของกินของจีนอยู่แล้วนี่ ตอกพุกพลาสติกเข้าไปในรูไม้ จากนั้นก็ขันสกรูเข้าไป ทำให้สกรูแน่นกว่าเดิม ทีวีใหญ่ขอเสนอ เราสำหรับตากเกิบโดยเฉพาะ สามารถตากเกิบพร้อมกันได้ถึง สิบสอง คู่ด้วยกัน จะนำไปตั้งเพื่อตากหรือนำไปแขวนตากก็ได้ ไปชมพลานุภาพของเครื่องดัดท่อโลหะเครื่องนี้กัน ว่ามันจะดัดท่อที่มันบิดงอได้กลับมาตรงเดี่ยวสักแค่ไหน หูของเขาดีจริง มันเป็นอุปกรณ์สำหรับปอกสายไฟขนาดใหญ่นะคุณผู้ชม ว่าแต่สายไฟเส้นนี้มันอะไรกันน่ะ อัดแน่นไปด้วยทองแดงเส้นหนาหนา ดูดิ ไปชมงานแกะสลักไม้เป็นรูปวิวทิวทัศน์แฮ่ วิวสระผมแฮ่ วิวสนุกแฮ่ วิวสมิธแฮ่ ถูกแล้วกันครับผม เป็นการสร้างงานศิลปะโดยการเทน้ำสีสองสีลงไปในโหลแก้ว รูปหน้าคนนะฮะฮอนหลีมอนหลี มันดูเหมือนควันสีเลย ไปดูการแยกชิ้นส่วนมอเตอร์กันครับ ขั้นตอนแรกเป็นการนำเฟืองที่เป็นเกลียวออกก่อนนะครับ อืมอืมจากนั้นก็นำโรเตอร์ออกมาจากสเตเตอร์นะฮะ แล้วก็ทำการดันเอาแกนของโรเตอร์ออกมา เรียบร้อย เป็นภาพสเก็ตด้วยดินสอที่เน้นเฉพาะคิ้วกับดวงตา แต่ถ้าว่ามันงดงามเหลือขนานับ มันดูมีชีวิตชีวา ยังบอกไม่ถูกเลยครับ นี่เป็นการผสมดินผสมปูนหรืออะไรใครทราบบ้างครับ ไอ้น้ำที่ไหลออกมาจากท่อนั้น สีมันเหมือนช็อกโกแลตเลยอะ่ะ เห็นแล้วนึกถึงเครื่องทำช็อกโกแลตฟองดู เขาใช้วิธีการเชื่อมด้านบนกับด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อให้ท่อโลหะเหลี่ยมมันติดกันก่อน จากนั้นจึงค่อยมาเชื่อมตรงรอยต่อทั้งหมดทำให้เชื่อมได้ง่ายขึ้น น่าจะเป็นการนำพลาสติกนะครับ มาอัดขึ้นรูปทำเป็นที่ครอบหลังคานะครับ นึกภาพไม่ออกใช่ไหม พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ไง อุบะ ปอกเปลือกหัวไชเท้าสีเขียว ยังกระปอกเปลือกกล้วยพะนา ทีวีได้ใหญ่ขอเสนอ ที่แกะเปลือกกระเทียมแบบกระบอกซิลิโคน ใช้งานโคตรง่าย แค่เอากลีบกระเทียมใส่เข้าไป แล้วก็นวดไปนวดมา เพียงเท่านี้เปลือกก็ร่อนออก ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่ดูเขาแซะขี้ดินออกจากพื้น ก็ทำให้รู้สึกสดชื่นได้ คลิปเชื่อมเหล็กอีกแล้ว แต่รอยเชื่อมยังเนียบเหมือนเดิมเลยฮะ ว่าแต่ว่ามีแต่การเชื่อมเหล็กเหรอ ไม่มีการดองเหล็กบ้างเหรอ แฮ่ เป็นขั้นตอนการตัดขอบยางส่วนเกินออกจากแผ่นอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นวงกลม ใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรใช้ทำอะไรก็มาบอกกันได้นะ อุปกรณ์ช่วยคว้านแกนคว้านไส้ผักผลไม้อเนกประสงค์ จะใช้คว้านไส้พริกหยวกก็ได้ หรือใช้คว้านไส้มะระก็ดี คุ้มค่าอีหลี ไปดูการซ่อมรอยขาดยางรถกันครับ ใช้กาวติดเอาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่าครับเนี่ย ไม่ขาดง่ายใช่ไหม อุปกรณ์ช่วยม้วนเก็บท่อน้ำสายน้ำดับเพลิง ผมคิดว่าตามหน่วยดับเพลิงในบ้านเราก็คงจะมีใช้แหละ เนอะ สิ่งนี้มันเอาใช้ในการเอ่อล็อกพวกเชือกสลิงนะฮะ วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ ตามคลิปเลย ล็อกแน่นแน่นวล นี่เป็นพัดลมติดเพดานที่มีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันไม่ต้องเจาะผนังเพื่อติดตั้งเลยครับ ใช้ติดกับกาวสองหน้าได้เลย นั่นแปลว่าน้ำหนักมันต้องไม่เยอะมาก นี่มันคือ toggle switch สำหรับเปิดปิดอะไรวะทำไมก้านสวิตช์มันยาวจัง เอ้าโยกเปิดค้างไว้ไม่ได้ด้วย มันคือกล่องคัดแยกขนาดน็อตนะครับ ลักษณะคล้ายๆกล่องคัดแยกขนาดเหรียญเลย โอ้ มีเครื่องเกลี่ยสีทาสีพื้นอย่างนี้ มันช่างดีนะเออ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานไปได้อีกเยอะเลย ว่าแต่มันใช้ไฟฟ้าหรือใช้น้ำมันกันเนี่ย ทีวีได้ใหญ่ขอเสนอ กล่องใส่มือถือแบบยึดติดกับมอไซค์หมดห่วงว่ามือถือจะร่วงหล่นและเปียกฝน ทัชสกรีนผ่านกล่องได้เลย นี่คือสเปรย์โฟมทำความสะอาดรถยนต์อเนกประสงค์ สามารถทำความสะอาดได้ทั้ง exterior และ interior ของรถยนต์เลยครับ กระป๋องเท่าไหร่ไม่รู้แต่ของโคตรดี ฝาปิดท่อระบายน้ำแบบเปิดปิดช่องระบายน้ำได้ โดยการกดลงไป นอกจากนี้ยังช่วยกันเส้นผมตกลงไป และช่วยกันกลิ่นจากท่ออีกด้วย ผมเพิ่งรู้ว่าแบรนด์มาคิตะเขาทำรถโกคาร์ทด้วยคุณผู้ชม เพราะปกติแบรนด์นี้เขาทำพวกเครื่องมือช่างนะ เชดใช้สว่านไฟฟ้าเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนซะด้วย อ้าว อ๋อ ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะฮะ <laughs> ลูกเหล็กมันถึงจะมีแรงส่ง ให้กลิ้งกระเด็นกลับขึ้นมาด้านบนได้ เข้าใจเปล่า โอ้ my god ใช้รถแมคโครแยกชิ้นส่วนรถไถอย่างนี้เลยเหรอ เห็นแล้วเสียดายเลยอะ น่าจะเป็นแม่พิมพ์สำหรับปั้นดินนะฮะ หรือปั้นแป้งทำเป็นพายนะฮะ เพราะมันสามารถใส่ไส้เข้าไปได้ด้วย เห็นเปล่า นี่ จะทำไมล้อมันแยกส่วนเป็นจิ๊กซอว์อย่างนั้นล่ะครับผม ไปดูส่วนหนึ่งของการทำกุ้งแห้งกันครับ แต่เป็นกุ้งแห้งที่มีขนาดตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวนะพี่ไม่เอาอะไรปูรองไว้หน่อยเหรอ ไปดูการติดตั้งตัวล็อกแผ่นไม้กันครับ อันนี้ผมเรียกเองนะ มันมีชื่ออื่นหรือเปล่า ใครรู้จักก็มาบอกกันบ้างนะ นี่ถ้าไม่เห็นตอนบี้ให้ดูนะฮะ ผมคงคิดว่ามันเป็นของเล่นที่ทำจากไม้ เพ้นสีหลากหลายสีนะ เป็นสลามหรอกหรือ สายยางรั่วแบบนี้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ สามารถแก้ได้โดยใช้ข้อต่อสายยางแบบนี้ ผมก็ใช้อยู่นะฮะ แต่ไม่ใช่ของยี่ห้อนี้นะฮะ work จริง ไปดูการใช้เครื่อง trimmer ตัดแผ่นไม้เป็นรูปร่างต่างๆกันครับผม มีทั้งแบบโค้งนอก โค้งใน โค้งคำนับถุยอันนั้นไม่มี เจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมก็ได้ คุณผู้ชม ดูลายมันที่แทรกอยู่ในเนื้อนั่นสิครับ โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ นี่มันเนื้อวัววากิว เอ ห้า หรือเปล่า ถุยมันมีแค่ เอ สี่ น่าจะเป็นการทำโรตีรูปแบบหนึ่งนะฮะ เป็นโรตีแบบ two-tone สองสี และแป้งก็จะโป่งๆ เหมือนถุงลมนิรภัยอ่ะ โอ้ยแม่ล่วง โอ้ยโถเอ้ยนึกว่าเรื่องจริง ที่แท้ก็ล้อเล่นนี่เอง แฮ่ล้อหล่น เหมือนจะเป็นการนำแผ่นโลหะ หลายๆแผ่น มาเชื่อมติดกันซ้อนกันเป็นชั้นๆหรือเปล่าครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่การตัดนะคุณผู้ชม ถึงกับต้องฉีดน้ำช่วยเลยหรือ เออดีแฮะ ไม่ต้องใช้พลั่วตักปุ๋ยใส่กระสอบเอง ใช้ไอ้รถนี้กรอกแป๊บเดียวเสร็จ
ลมแรงดีจังเลยอะตรงนี้อะเหงื่อกูสั่นไปหมดเลยเนี่ย
ลูกกลิ้งสำหรับตัดแผ่นแป้งเป็นวงกลม เหมาะสำหรับการทำเกี๊ยวเป็นอย่างยิ่ง ตัดออกมาได้ perfect เสียจริง มันคือเครื่องผลิตอะไรวะ ผมเห็นชิ้นงานที่ผลิตแล้วไม่ชัดเลยครับ อืม อ๋อ เป็นบานพับนี่เอง ไปชมงานแกะสลักดาบทำเป็นไม้จิ๋วกันครับ จะมีใครมาช่วยแก้ให้ไหมนะ มองแวบแรกไอ้แล้วนึกว่าใช้ไอ้แท่นนี้ในการตัดเหล็กซะอีกก็ว่าอยู่ ไม่ใช่การตัดเหล็กนะฮะ แต่เป็นการแยกแม่เหล็กต่างหาก เป็นการนำแผ่นโลหะโค้งนะฮะ มาเข้าเครื่องพับขอบนั่นเอง เครื่องรัดเชือกอเนกประสงค์อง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 จะมัวแต่ไปหั่นแตงกวาเป็นแผ่นแผ่นแว่นๆมาแปะ มันไม่ทันกินหรอกครับ มันต้องใช้การเหลาการแล่แบบนี้เอาเลย แผ่นใหญ่สะใจมาก ผมขอเรียกมันว่าโรงงานทอผ้าเส้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าผ้าที่ทอออกมานั้น มันเป็นเส้นแบนเหมือนริบบิ้นนะฮะ แต่มีขนาดใหญ่กว่า น่าจะเป็นการเชื่อมอาร์กอนโดยใช้ลวดทองแดงหรือเปล่า ผมอยากรู้จังเลยว่าแผ่นไม้ที่ถูกตัดออกมาเป็นแผ่นบางขนาดนี้ เขาจะเอาไปใช้ทำอะไรกัน เป็นการตีสร้อยทองนะ ให้มันแบนนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นทองคำแท้หรือเปล่านะ น่าจะเป็นการนำไม้ไผ่นะฮะ มาเหลาเพื่อทำเป็นตอกไม้ไผ่นะครับสำหรับนำไปใช้ทำงานจักสานนั่นเอง ไปดูการนำแผ่นกระจกที่เป็นสีๆนะฮะ มาทำการตัดและเอามาเชื่อมติดกันทำเป็นดอกไม้กันครับ พอแสงส่องผ่านแล้วโคตรสวยอะจากเก้าอี้ตุ๊กตาตัวเบลเลอร์ พอทำการดูดอากาศออกแล้วเหลือตัวแค่เนี้ย น่าจะเล็กลงประมาณสองเท่าตัวได้นะเนี่ย ไปดูการทำงานของหุ่นยนต์ทำความสะอาดภายในท่อขนาดใหญ่กันครับ มองผ่านๆเหมือนรถถังบังคับเลยอะ เครื่องกระเทาะสกัดแกะสลักหินเป็นร่อง มันต้องถูกสักอันละนะ ขนมปังแบบนี้เขาเรียกว่าขนมปังแพรนะฮะ ว่าแต่มีขนมปังชนะบางไหมนั่นมันแพ้น่าใส่ไอติมกินชิบเป๋ง น่าจะเป็นการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่ทำมาจากไม้ชิ้นเดียวเลยหรือเปล่า ไม่ได้มีการนำไม้มาประกอบกันเพิ่ม น่าจะเป็นเครื่องตำข้าวนวดข้าวเหนียวให้เป็นแป้งนะคุณผู้ชม คล้ายๆพวกแป้งโมจิอะไรอย่างเงี้ย ว้าว เหมือนครีมเลยอะ เอ๊ะ นี่มันเครื่องอะไร ทำไมดูแล้วฉันก็ไม่เข้าใจ เป็นเครื่องขัดผิวชิ้นงานให้เรียบหรือยังไง ใครรู้ว่าผมพูดว่าอะไร แปลว่าต้องเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ช่องนี้แน่นอน เอ๋ยเขาใช้อุปกรณ์ที่เป็นลูกกลิ้ง กลิ้งไปบนอะไรอ่ะจาระบีหรือเปล่า ไปดูขั้นตอนการฉีดไส้เข้าไปในโดนัทกันครับผม น่าจะเป็นไส้สตรอเบอรี่ซะด้วยนะ โอ้ว่าแล้วก็อยากกินเลยแฮะ เครื่องพับกล่องของพับเครื่อง คิดอะไรไม่ออกก็ผวนคำไป โอ้ว้า นี่มันโรงงานผลิตอะไรกันนะครีมสีขาวๆนะ เหมือนครีมขนมเบื้องเลยครับ แต่มันไม่ใช่ของกินนะฮะ โอ้ เป็นเครื่องสำอางบ่หนี เป็นขั้นตอนการพับแผ่นโลหะนะครับ เพื่อทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่านั่นแหละเออ ไปชมคลิปการทำอาหารจากตัวต่อเลโก้แบบ stop motion สุดเจ๋งกันครับ มีทั้งของคาวของหวานเลยอะ น่าจะเป็นการใช้รถแมคโครนะฮะ ลอกเอาทองแดงออกจากแท่งที่คาดว่าน่าจะเป็นโรเตอร์ขนาดใหญ่หรือเปล่า มันจะเป็นรังอะไรก็ไม่สำคัญ ขอเพียงแค่เธอ อย่าลังเลก็พอแล้ว มันเป็นการทออะไรไม่รู้นะฮะ แต่ว่าผมนั้นทอแท้มากตอนนี้ ออขอกำลังใจหน่อยจี เป็นขั้นตอนการเย็บขอบเอ่อบริเวณข้อมือถุงมือผ้านั่นเองนะครับ อันนี้ดูยากจริงว่าเป็นโรงงานผลิตอะไรนะฮะ เพราะมันบรรจุอยู่ในซองทึบเลยอะ อ่า ฟินจังเลย ของเล่นเป่าลูกโป่งฟองสบู่อัตโนมัติ รูปดอกทานตะวัน สามารถส่ายหน้าได้แบบพัดลม That interesting นะ เหมือนจะเป็นการหมักอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ผมดูไม่ออกว่าหมักอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันคืออะไร อ๋อ ใช้อย่างนี้นี่เองหืมไปดูขั้นตอนการเย็บถุงมือผ้ากันครับ ผมเดาว่าขั้นตอนต่อไปน่าจะเอาไปตัดผ้าส่วนเกินออกนะครับ เป็นขั้นตอนการพับขอบโลหะ ให้มันม้วนนะฮะ เป็นทรงกระบอก เห็นปะ เดาว่าน่าจะไปทำเป็นฝาปิดของอะไรสักอย่างหรือเปล่า
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน